ทดสอบไมค์กันนะคะ ทุกคนนี่นะคะ สิ่งที่ได้เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นตัวเชื่อมสัญญาณกับมือถือนะคะ แล้วก็ตัวไมค์ที่ไว้ติดกับเสื้อนะคะ แล้วตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวที่ไว้แปลงใส่กับพวกที่เป็น iOS นะคะ พวก iPhone นะคะ แต่ของเราอ่ะคือเป็น Android นะคะ เราสามารถเสียบตัวนี้เข้าไปได้เลยนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ตอนนี้เราจะเริ่มเสียบเข้าไปแล้วนะคะ แล้วเราก็จะทดสอบไมค์กันค่ะ ตอนนี้คือที่บ้านเนี่ยเสียงดังมากนะคะ เพราะว่าเป็นพัดลมไอพัดลมพัดลมอะไรอะพัดลมไอน้ำนะคะ ทุกคนเสียงก็จะดังอยู่แล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้คือเรากำลังถอดไมค์นะคะ ทุกคนเสียงก็จะหายนะคะ
เชื่อมสัญญาณจับกับบลูทูธนะคะ จับกับบลูทูธตอนนี้เสียงหายแล้ว เสียงไม่มีแล้วนะคะ อ้าว เดี๋ยวเริ่มสัญญาณ อ่าโอเค ทุกคนเดี๋ยวจะไปไกลที่สุดเท่าที่จะไกลได้นะคะว่าดูซิจะได้ยินเสียงขนาดไหนนะคะ ฮัลโหลได้ยินไหมคะ ได้ยินไหมคะ ใครได้ยินคนนั้นสวยค่ะ ได้ยินนะคะ
พิกัดร้านที่หน้าโปรไฟล์หรือว่าที่คอมเมนต์ได้นะคะ
สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ
อย่าลืมกดโค้ดส่วนลดฟรีนะคะเริ่มตั้งแต่สองทุ่มถึงเที่ยง
เดี๋ยวเรามาทดสอบเสียงกันนะคะ